สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Patuang Mocthip ครูชำนาญการ ปัจจุบันอยู่แผนกวิชาพืชศาสตร์ วิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีอุบลราชธานี ในวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เพื่อใช้เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนนำไปใช้เรียนรู้ เพื่อที่จะได้นำมาปฏิบัติอย่างถูกต้องตามหลักการและกระบวนการ ครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการปฏิบัติงานนะครับ เริ่มแรกครับ 1 ตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับตะเกียงแอลกอฮอล์ อันนี้ไม่เป็นสนิมนะครับ 2นะครับเข็มเขี่ยเชื้อนะครับเข็มเขี่ยเชื้อหรือนิโครมไว้นะครับ 3 ไฟแช็กครับ 4 มีดคัตเตอร์ 5 ขวดอาหารวุ้นนะครับ อาหารสังเคราะห์นะครับที่เราเตรียมการและก็ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อหรือเอทิลแอลกอฮอล์ 6นะครับ เมทิลแอลกอฮอล์ใช้สำหรับการจุดไฟนะครับเติมลงในตะเกียง 7 สำลีครับ ไว้สำหรับชุบแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดเครื่องมือก่อนที่เราจะนำเครื่องมือทุกอย่างเข้าไปในตู้เขี่ยเชื้อนะครับ และสุดท้ายครับดอกเห็ดที่เราจะทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับวันนี้เราเลือกดอกเห็ดฟางมาครับก่อนจะลงมือปฏิบัติการนะครับเราต้องมาทำความสะอาดตู้เขี่ยเชื้อแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างที่ต้องใช้นะครับเริ่มขั้นตอนแรกครับ เริ่มต้นนะครับก็ทำการฉีดแอลกอฮอล์ให้ทั่วนะครับ แล้วก็ใช้สำลีนะครับในการเช็ดทำความสะอาดตามผนังนะครับตามขอบตามพื้น เพื่อทำความสะอาดตู้นะครับ ฝุ่นละออง สปอร์เชื้อราต่างๆที่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการปิดฝาตู้ลง สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการทำความสะอาดอุปกรณ์นะครับที่ต้องใช้ในการปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับฉีดแอลกอฮอล์ใส่สำลี นะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดตะเกียงแอลกอฮอล์ เช็ดไฟแช็ก เข็มเขี่ยเชื้อนะครับ ทั้งปลายแล้วก็ด้าม มีดคัตเตอร์นะครับ เช็ดทำความสะอาดรวมทั้งใบมีดด้วย นะครับ เช็ดทำความสะอาด ผิวด้านนอกดอกเห็ด นะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดขวดแอลกอฮอล์ แกะยางนะครับ เอากระดาษออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาด สุดท้ายครับสำลีแห้งนะครับ เรานำเข้าไปเพื่อเช็ดทำความสะอาดกระจกนะครับ เพราะว่าเวลาเราจุดไฟแล้วไอน้ำจะมาเกาะที่ กระจก มันจะเกิดฝ้าและทำให้เราไม่สามารถที่จะมองเห็นภายในได้ นะครับสำหรับตำแหน่งที่เราจะตัดเนื้อเยื่อนะครับ จะอยู่ระหว่างปลายก้านและก็ กึ่งกลางครีบหมวกดอกนะครับ โดยการใช้ปลายเข็มครับกรีด ด้านบนด้านล่างแล้วก็ด้านข้าง ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับ ตอนนี้ก็ได้ตำแหน่ง แล้วก็เนื้อเยื่อออกมานะครับหงาย ปลายเข็มขึ้นนะครับ ใช้มือซ้ายนะครับ จับขวด ใช้นิ้วก้อยดึงสำลีออก แล้วก็ลนปากขวด ในระหว่างการที่จะนำเนื้อเยื่อเข้าไปนะครับ อย่าให้เนื้อเยื่อสัมผัสกับปากขวด สอดเข้าไปแล้วก็วางเนื้อเยื่อตำแหน่งกึ่งกลาง ของอาหารวุ้น แล้วก็ลนปากขวดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ใช้สำลีอุด นะครับ เราก็จะได้ขวดอาหารวุ้นนะครับ ที่ทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อดอกเห็ดเรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ หลังจากที่เราทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำขวดวุ้นออกมานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเขียนชื่อเห็ด ที่เราทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ แล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตนะครับ เราก็จะได้รู้ถึงอายุ การ ผลิตของเขา นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับประมาณ 3 วันนะครับ เราจะมาทำการตรวจสอบการปนเปื้อน ว่ามีการปนเปื้อนของเชื้อราแบคทีเรียหรือไม่นะครับ ถ้ามีการปนเปื้อนเราจะ ทำลายทิ้งนะครับ เราจะไม่เอามาใช้งานต่อไป แต่ถ้าปลอดเชื้อไม่มีการปนเปื้อน เราก็จะเก็บรักษา เส้นใยเห็ดนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นแม่พันธุ์ใช้สำหรับในการขยายพันธุ์เพาะเลี้ยงต่อไป สำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับที่ทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บรักษาและก็นำไปใช้ขยายพันธุ์ต่อไป หลังจากที่นักเรียนนักศึกษาได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนนักศึกษาจะนำมาปฏิบัติอย่างถูกต้องตามขั้นตอนและกระบวนการ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนนักศึกษาจะเกิดแรงบันดาลใจในการนำไปใช้ในการทำงานและก็ประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป